พลอย ภัทรากรเปิดใจหลังถูกโยงเรื่องเวียร์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีชื่อถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเลิกกันของคู่รักซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่ารานีเลยทำให้นักแสดงสาวพลอย ภัทรากรถูกเผยภาพและคอมเมนต์เข้ามาอย่างมากทั้งที่เจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลิกกันของเวียร์และเบลล่าเลยแต่ชาวโซเชียลก็ยังไม่หยุดยังคงเข้าไปคอมเมนต์พูดในทางที่ไม่ดีในอินสตาแกรมส่วนตัวของพลอยจนเจ้าตัวทนไม่ไหวตัดสินใจรวบรวมหลักฐานและฟ้องเอาเรื่องซะให้จำโทษฐานที่ทำให้ชื่อเสียงพอได้เจอตัวพลอยต้องให้เจ้าตัวอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังโดยพลอยอัปเดตว่าตนไม่อยากพูดเรื่องคดีความที่โดนชาวโซเชียลต่อว่าแล้วเพราะได้มอบหมายให้ทีมทนายจัดการต่อแต่ดูอีกทีว่าจะออกมาในรูปแบบไหนฝากถึงชาวโซเชียลคิดก่อนจะเม้นคิดถึงคณะที่จบด้วยเพราะตนและเพื่อนจบนิเทศศาสตร์โดยตรงตอนนี้ยื่นฟ้องไปประมาณยี่สิบรายเลือกคนที่ผิดจริงๆพูดเกินจริงที่ทำให้ไม่ดียอมรับรู้สึกไม่ดีกับคอมเมนต์ต่างๆในโลกโซเชียลเพราะครั้งนี้ตนโดนโซเชียลพูดในทางไม่ดีทั้งเรื่องหน้าตาจนไปถึงครอบครัวและคนที่ตนรักการรณรงค์เรื่องการหยุดพูดไม่ดีคือการทำให้ยุคหาคนไม่ดีหมดไปได้แล้วพร้อมขอบคุณครอบครัวและเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการที่ให้กำลังใจจนสามารถผ่านเรื่องแย่ๆมาได้ทำให้รู้ถึงมิตรภาพว่าใครหวังดีกับตนจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจาก เวลี่นิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ